สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะปู่เรามีแนวทางของครูบาที่อยู่วัดเดียวกันกับปู่นี่แหละมาเว้าสู่ฟังครูบาท่านนี้งวดที่ผ่านมาเล่าฝันว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามาเขียนใส่มือให้ห้าหกสามตัวเดียวเป็นตัวแดงเลยพี่น้องแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ครูบาเล่าเขียนไว้แล้ว หลงมือหลงเว้นมือประกาศผลบ่ได้ซื้อว่าซั่นเสียดายแฮงมื้อนี้พี่น้องเล่าฝันอีกแล้วเด้อผู้เฒ่าผู้เก่ามาเขียนใส่มืออีกให้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเดียวคือจังงวดที่ผ่านมานี่ปู่เราสิมาบอกสู่ฟังสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะอ่าของครูบาที่อยู่วัดน้ำปูวัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ วันนี้บายบายกับมาถามปู่นี่แหละค่ะปู่คะ หากสิมาอันขน่อย
จำนะ
ค่ะ ขน่อยหากสิมาตาอันทำธุระสันนี่ค่ะปู่ก็เลยว่าต้องหาปู่กันนะเพราะท่านนี่มีแนวฝาก เอฟ ซี เพิ่นค่ะ
อืม มันเป็นเลข เป็นโตหมดแล้วแต่ว่าหวดนี้มันสิมาบ่หวดบางหนึ่งหันเพิ่น ได้เป็นโตหมดแล้วแต่ว่าแฮงบ่ได้ซื้อนะ
ค่ะ
ลืมมือ เพิ่นบอกเราลืมมือพะนะโอ้ยขี้ไล่แต่นั้นดอก
ค่ะ
ครูบาเพิ่นไปแพ้เขานำกันนี่ล่ะก็เลยคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
<coughs> อันนี้บ่แม่นฝันเนี่ยเนี่ยนี่เป็นเว้า ความจริงๆกันเนี่ยคุยกันซะเด้มื้อเนี่ย ก็เลย
เอ้า
นั่นก็อยู่ได้เฝ้าสู่ฟังนี่ล่ะ
อันเพิ่นเอามาแต่ไสล่ะอันตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรบ่คะปู่หรือว่าจั่งใดคะ
เพิ่นเพิ่นฝันงวดที่แล้วนะ
ค่ะ
งวดที่แล้วฝัน เพิ่นมาอัน ฝันเราเพิ่นมาบอกเลยเขียนให้พร้อมเขียนใส่มือเลยไหม
อืม
เขียนใส่มือเราก็จดไว้แต่ว่าฮอดมือเพียงคือลืมว่าซั่นลืมมือเลยก็ออกคั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ใส่ใจว่าสิซื้อนะ
ค่ะ
แต่ว่าปกติเพิ่นก็ซื้อดอกแต่ว่าเบิดมือเรียกออกเพิ่นคือลืมมึงสินะ
ค่ะ
เพิ่นลืม เพิ่นเขียนใส่มือให้ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยอันห้าหกสามบัดนะ
ห้องหนึ่งหันงวดห้องหนึ่งหันตีครับปู่
โอ้ย เอองวดเบิ่งนี่เพิ่นโอ้ยปานนั้นจังมาบอกสู่ฟังเนาะซั่นดอกมื้อนี้เพิ่น ปกติเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปแพ้เขานะเพิ่นเพิ่นเลยไปมื้อนี้เพิ่นหยุดหลายมื้อแล้วเออเพิ่นบ่สบายนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดมื้อนี้เลยไปพ้อกันเลยเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
บัดงวดนี้เพิ่นก็มาเขียนอีกแล้วล่ะบัดนี้แต่ งวดเบิ่งหั่นมันบ่ได้ซื้อนะแต่ว่าเขียนทั้งสามตัวเลยนะ
สามตัวตรงๆดีตีครับปู่
บัดนี้ ก็เลย
สามตัวตรงๆนี่บอกคะ
ฮะ สามตัวตรงๆแล้วก็เม็ดเดียวพร้อมนะ
โอ้ยคือแต่เสียดายแต่นอกบ้านนี้เนาะค่ะปู่
ปู่ก็เลยว่าอยู่เอาคือจังบ่ซื้อไว้แหน่ซื้อร้อยเดียวมันก็ มันก็สิบ่ได้อยู่บ่ห้าหกหมื่นอยู่บ่ซั่นดอกก็จังว่า คันแม่นซื้อจักสองร้อยก็ได้เงินแสนตัวซั่นดอก
อ๋อค่ะ
ก็ยังว่าลืมก็ยังเพิ่นก็เลยว่าลืมโอ้ยเสียดายหลายยังว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้มื้อนี้ไปแพ้เขานำกันแล้วเพิ่นเลยเว้าสู่ฟังบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นเลยเว้าสู่ฟังงวดนี้มาเขียนอีกแล้วว่าซั่น
ค่ะ เขาผีมาเขียนเอาเขียนใส่ใส่คะปู่ใส่มือให้บอกคะงวดนี้ก็ได้
ก็จังว่า งวดบางหันว่าเอาเด้อผู้สิเว้าสู่ฟังงวดบางหันเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เพิ่นก็ เพิ่นก็ฝัน
ค่ะ
เพิ่นว่าฝันปู่ก็เลยถามว่าฝันอีหยัง ก็เลยสอบเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็อยากบอกอยู่แล้วล่ะเพิ่นเพิ่นว่าโอ้ยเสียดายหลายนะบ่ได้ซื้อว่าซั่น หลงมือว่าซั่นลืมมือเขียนไว้กะคักเลยว่าซั่นหูเมียขึ้นย่านลืมเขียนไว้เลยว่าซั่น
ค่ะ
ห้าหกสามเลยว่าซั่นมันมาเขียนใส่มือให้แดงจึ้งครึ่งเลยว่าซั่น
อืมอืมค่ะปู่
เอ้าครูบาคือบ่ซื้อซั่นดอก แม่นมาบอกผมผมก็ซื้อบ่ได้เด้ซั่นดอกโอ้ยก็ มันลืมมือแม่น อันนั้นหลวงพ่อว่าซั่น อ้าวลืมมือก็คือจังบ่มาเว้าสู่ฟังกันซั่นดอก โอ้ยก็จักเป็นจังไดก็ ลงหน้าลงหลังน่ะนะเพิ่นก็เถียนนั่นนะ
ค่ะ
โอ้ยมันออกแล้วจะมาเว้าสู่ฟังบ่คือเด้ซั่นดอก มันเสียดายแล้วว่าซั่น บัดนี้เลยถามเพิ่นว่างวดนี้ฝันไปแล้วเพิ่นมาบอกอีกบ่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
โอ้ยฝันนั่นแหล้วว่าซั่น ฝันอีกมาเขียนให้อีกคือเก่าว่าซั่น
เขียนใส่มือให้คือเก่าติค่ะปู่
ตัวแดงจึงครึ่งเลย
โอ้ค่ะค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ให้ เพิ่นเขียนตัวใดแท้เพิ่นให้สองคู่นะ
ค่ะ
เพิ่นให้สองคู่เพิ่นเลยบอกว่าเขียนตัวคู่เดียวนี่ล่ะแต่ว่าคู่เอ้าคือว่ามีสองคู่สองคู่ยับเต็มซื่อๆกันไว้ว่าซั่น
โอ้ เพิ่นเป็นผู้ยับเองบ่คะปู่ยับแต้ม
เขียน เออเพิ่นยับเองแต่ว่าตัวตัวที่เพิ่นเขียนให้แน่ๆเอาตัวแน่ๆเอาเม็ดเดียวซั่นดอก
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็เลยบอกเพราะว่า อันอาเทียนั้นเอาไปอัน อันปู่ไปลองซื้อเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น ไม่
อืม
บ่ได้ซื้อแล้วซื้อบ่ได้ดีซั่นดอกมีแต่บอก เอฟ ซี เพิ่นซื้อซั่นดอก
ค่ะ
อืมปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้กันเด้มีแต่ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่หมู่นี้ก็มีแต่ เอฟ ซี เพิ่นทำบุญมานำเด้ซั่นดอก
ค่ะ
ปู่ก็บอกเขาเจ้ามาก็เขาเจ้าได้ก็มีแต่เขาเจ้ามาทำบุญนำเด้ซั่นดอกปู่ซื้อเอาเองบ่ได้คือกันซั่นดอก
ค่ะ
ผู้บา ซื้อเอาได้คือบ่ซื้อซั่นดอกโอ้ยลืมแม่หลวงพ่อว่าซั่น ผมลืมว่าซั่น
ค่ะ
งวดว่านั่นว่าซั่น ห้าหกสามอีหลีได้ว่าซั่นตามตัวแดงจึงครึ่งว่าซั่น
อืมค่ะปู่
เขียนใส่มือให้นะ
ค่ะ
โอ้ยยังซั่นละดวงบ่มีเนาะซั่นดอก แทนที่สิซื้อไว้จักร้อยจักห้าสิบบาทซื้อได้อยู่ซั่นดอกโอ้ยผมหมดมือผมลืมมือเลขออกแม่หลวงพ่อว่าซั่นโอ้ยขี้ไล่เนาะซั่นดอก ก็เลยถามกันแล้วเพิ่นเลยอยากบอกอีกละงวดนี้เพิ่นเลยอยากบอกอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลยมาบอกสู่ฟังอีก แม่นผู้เก่าบ่ล่ะว่าแม่นว่าซั่นว่า
ค่ะ
เขียนถึงมือผมเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
อืม เป็นคนหรือเป็นผีว่าซั่น งวดนั้นเป็นผีว่าซั่น ไปตีกันว่ากับผีเพิ่นว่ายังบ่ไปอยู่ว่าซั่น มานอนทับมานอนทับผมแม่ว่าซั่น
ค่ะ อืมค่ะ
โอ้ยผมก็ลุกขึ้นใส่เลยว่าซั่นโตดำๆบักใหญ่ว่าซั่นมานอนทับผมว่าซั่นว่า
ค่ะ
โอ้ยคือคักแท้ซั่นดอก ฝันปานนั้นที่ซั่นดอกแม่นซั่นดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าอันตีกันกับผีอันทะลวนแล้วล่ะ แต่ว่าอันอันที่มาบอกนี่ เพิ่นว่า ก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่บอกว่าเป็นผู้จังไดดอกแต่ว่าเพิ่นว่าบ่บ่แม่นผู้ตีกันเด้
ค่ะ
บ่แม่นผู้ตีกันที่ผู้มาบอกนี่ผู้มาเขียนใส่มือให้นี่เป็นผู้เฒ่า
คนละคนกับกับงวดก่อนติค่ะปู่ คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
โอ้คนเดียวกันโอ้ค่ะค่ะ
เออคนเดียวกัน อืมแล้วเว้ากันเล่นไปยาวๆนั่นนะเว้ากันเล่นไปยาวคือฝันฝันแม่นเพิ่นเลยถามว่า กูเลยถามว่าเป็นคนหรือเป็นผีห่วยงวดนั้นเป็นผีแล้วมานอนทับผมว่าซั่น
ค่ะ
ผมก็ดิ้นออกดิ้นออกใจขาดผมก็ตีใส่กันเลยกับผีว่าซั่นว่า
ค่ะ
บัดงวดที่มาเขียนให้ใส่มือนี่มันแม่นผู้ใดว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่า
โอ้ค่ะ
อืมเป็นผู้เฒ่า อืมเป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า ค่ะ
อืมก็ที่แม่นภูมิวัดภูมิมานี่แหละเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิตีตูนนั่นล่ะ เพิ่นก็ตีตูนนั่นล่ะเพิ่นก็ ก็เลยสิมาเขียนให้ที่แต่ว่าดวงเพิ่นสิบ่มีบัดนี้
ค่ะ
ฮอดฮอดมือลืมบัดนี้
ค่ะ
ฮอดมือลืม
เพิ่นนั่น
บัดเลยมาจากบ่เว้าบ่เพิ่นเลยอยากมาเว้าสู่หลวงพ่อฟังบัดนี้
เออ
หลวงพ่อก็เลยว่าโอ้ยคือขี้ไล่แท้ซั่นเนาะแทนที่สิซื้อไว้จักร้อยจักห้าสิบบาทเนาะซั่นเนาะโอ้ยผมลืมมือแม่หลวงพ่อว่าซั่น
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาเว้างวดใหม่สู่ฟังนี่ล่ะงวดวันที่หนึ่งนี่ล่ะสู่ฟังบัดนี้
เออบัดนี้เพิ่นเขียนตัวใดล่ะคะปู่บัดนี้คะ
เพิ่นเลยมาอั่นบอกอีกว่าซั่นก็เลยถามเพิ่นว่าเขียนตัวใดซั่นดอกหกห้าศูนย์พะนะ
หกห้าศูนย์ว่าติครับปู่
เออเพิ่นก็เลยว่าคันว่านั่นเราอันอันเราเก็บห้าศูนย์ไว้นำแม่เด้อเอาก็สิหลายตัวแท้ซั่นดอกผู้ว่านะ
เออค่ะปู่
เพิ่นเลยว่าเอาเก็บห้าศูนย์ไว้นำแม่เด้อเอาผู้เลยว่าแม่นตัวใดกันแน่ๆเพิ่นเขียนให้นั่นน่ะผู้มาเขียนให้คืองวดเบิ่งนึงหั่นน่ะหกห้าศูนย์ตัวเดียวนี่ล่ะพ่อหลวงพ่อว่าซั่น
อืมค่ะ
อันที่เขียนห้าศูนย์เอามาจากไสกันว่าซั่นโอ้ยผมว่ายับแต้มไปซื่อๆว่าซั่น
ค่ะ
อืมก็เลยสอเพิ่นนั่นแหละยันเพิ่นว่ามันหลายตัวนะ
ค่ะ
มันเพิ่นเขียนให้คือเก่าบ่เด้อเขียนคือเก่าแล้วหลวงพ่อเตะหอดมือให้เบิ่งเขียนใส่มือตัวสีไหนซั่นดอกสอน <laughs> หลวงพ่อก็อยากสอนมาฟังสู่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังคือกันนะ
ค่ะ
สู่แอดมินฟังคือกันนะเออ
ค่ะ
คันมันเป็นความจริงก็จังซี่เอามาลงเนี่ยซั่นดอกก็เพิ่นก็เป็นพานำกันนะก็เลยเชื่อเพิ่นนะ
ค่ะ
ผมก็จำได้เอิ้นผมก็จำบ่ได้งวดว่าเงินปู่ก็มาให้คือกันซั่นดอกเพิ่นบอกกันคือกันละบอกฮอดสามตัวผมจำบ่ได้ซั่นดอกจำได้แต่ว่าหกเจ็ดมันบ่แม่นหกเจ็ดมันเป็นหกสามซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
หมดที่ฟังผ่านมาซั่นดอกโอ้ยผมบ่ได้เว้าสู่หลวงพ่อฟังเนาะซั่นผมก็เสียดายอยู่เพิ่นบ่ได้ซื้อนะ
ค่ะ
มาตรงๆเลยว่าตัวใดแท้ๆเลยห้าหกสามอีหลีเด้หลวงพ่อว่าซั่นยังยืนยันอยู่พุ่นแหม
ค่ะ
เอาเอางวดนี้ล่ะซั่นดอกผู้เก่าว่าซั่นดอกสอเพิ่นนะ
ค่ะ
ผู้เก่าเหรอหลวงพ่อเขียนใส่มือคือเก่าว่าซั่นเลยสอเพิ่นอีกเด้ย่านมันบ่นั่นนะตัวสีไหนซั่นดอกสีแดงจึ้งๆเลยหลวงพ่อว่าซั่น
อืม ค่ะปู่
เอาคือบ่บอกเอาเม็ดเดียวคือเก่ากันซั่นดอกเอากันไว้นำว่าซั่น
โอ้กันไว้น้ำอีกคู่หนึ่งคือเจ็ดห้าศูนย์นะคะปู่
เออหาเที่ยมันยับขึ้นว่าซั่น
ค่ะ
บ่บ่เอาตัวเพิ่นมาบอกแล้วตัวใดแท้ซั่นดอกทำท่าสอนนะ
ค่ะ
หกห้าศูนย์ว่าซั่น
โอ้ค่ะปู่
เออวงกลมให้เพิ่นโลดตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าตัวนั้นเฮาก็ยับแก้มคือเพิ่นว่าล่ะเที่ยมันมาเจ็ดเนาะเพิ่นบอกว่าเอาไว้กันไว้จักสองตัวแน่ว่าซั่นอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าจะมันแม่นมากคือบางเพิ่นเว้าว่าหนึ่งหั่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ เคยมา เฮ็ดกุดซอยหลวงพ่อคือกันเด้ผู้เพิ่นมาก่ออิฐแหม
อืมค่ะปู่
เพิ่นมาก่ออิฐบางเฮ็ดบันไดนะบางเฮ็ดบันไดตอนที่แรก ปู่ได้เฮ็ดบันไดก่อนเด้แม่นบ่ล่ะเห็นบ่ เฮ็ดหม่องบันไดขึ้นทั้งทั้งกุฏแหม
ค่ะ
นั่นล่ะกายเพิ่นละมาเฮ็ดให้ก็เด้ เราเป็นสร้างนำนะ
ค่ะ
เราเป็นสร้างพร้อม ก็ลึงกันอยู่นะ
ค่ะ
เพิ่นเลยเว้าสู่ฟังมื้อนี้จังค่อยได้ไปแพ้เขาพอกันเราก็บ่ได้ไปหลายมื้อเราบ่สบายนะ
ค่ะ
บัดนี้เลยไปเห็นกันเลยมาเว้าสู่ฟังนะ
ค่ะ
คนเสียดายโอ้ยตะกี้ก็บ่มาบอกเนาะซั่นดอก โอ้ยแต่ผมก็ยังลืมแม่หลวงพ่อบ่ได้ซื้อว่าซั่น
ค่ะ
ยังสอเพิ่นอยู่ตัวไหนแท้ๆเพิ่นเขียนให้เพิ่นโอ้ยเพิ่นเขียนใส่มือผมเลยอั่น ห้าหกสามเลยหลวงพ่อแดงจึ้งครึ่งบ่ได้ว่าซั่น
ค่ะ
โอ้ก็บ่เว้ามาเว้าสู่ฟังเนาะซั่นดอกมันออกไปแล้วมันก็จังมาเว้า เราเสียดายนะ
ค่ะ
เราเลยว่าเอางวดนี้หลวงพ่อเพิ่นมาเขียนให้อีกแล้วว่าซั่น
ค่ะ
เนี่ยวงกลมให้เพิ่นเลยโลดตัว หกห้าศูนย์นี่โอ้แต่เลขตัวนี้มันแต่เก่าคันมันออกปู่ก็ฝันเห็น โยมพ่อเด้แต่เก่าเลขตัวนี้มันเคยเป็นเลขโยมพ่อเด้
ค่ะ
คันมันมาตัวนี้ปู่สิฝันเห็นเด้แต่ว่าคือบ่ฝันเห็นซั่นเด้
ค่ะ
เราเลยว่าเอาเอาเจ็ด ห้าศูนย์ไว้นำเด้อเท่านั้นนะเจ้าเราอยากมันยับแต้มนะ
ค่ะ
เอาวันหนึ่งอันมันคือออกตรงตุ้งอยู่ขันก็สิยับซั่นเนาะเพิ่นว่าเอาเอาห้าเทียมันนั่นว่าซั่นเราก็สิ แบบที่ว่าย่านยับแต้มกันเลยเด้อเบิ่ง
ค่ะ ได้เวลาพอดีค่ะปู่
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะเป็นเลขครูบาเพิ่นมาบอกมาเว้าสู่ฟังว่าว่าว่างหันเพิ่นบ่ได้ซื้อน่ะตรงๆเลย ห้าหกสามหั่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยมาเขียนใส่มืออีกแล้ว
ค่ะ
หาที่มันแม่นคือเก่าเนาะคือหวดเบิ่งหั่นเนาะ
ค่ะปู่
มันก็เลขเม็ดเดียวนึงมันก็ เฮาก็ถือลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อันนั้นมันยังมาตรงๆอยู่นะ
ค่ะ
ที่มันแม่นอีกแต่ว่าตัวตัวตัวเก็ดห้าศูนย์นี่เพิ่นว่าให้ยับแต้ม
ค่ะ
อืมแต่ว่ามันก็มันบ่แน่คือมันสิมาตัวยับแต้มก็บ่แน่เนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันก็มีเท่านี้ล่ะตัวตัวเขียนผู้ว่าย้ำอีกเด้เพิ่นเขียนใส่มือให้ ตัวใดแท้ๆเอาตัวเดียวผู้ยังว่าอีกเด้ผู้บ่อยากเอาหลายตัวนะ
ค่ะ
หกห้าศูนย์เลยเด้หลวงพ่อว่าซั่น
ค่ะ
สีไหนสีไหนเว้าให้แน่ๆซั่นดอกสีแดงยังครึ่งเลยมันยังว่าอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
ผู้สอนนะผู้จะกันนะผู้จะให้แต่อยากรู้ความจริงนะเบิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาบอกกันเนาะสู่ฟังก็เอาไว้ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะได้ค่ะผู้คะ
เทียมันมากคือว่าหนึ่งหันอือหาเทียมาว่าเงินกันห้วยกับเม็ดเดียวนึงเนาะ
ค่ะ
อืมนี่ล่ะก็เลยเป็นข่าวดีเด้ผู้ว่าก็เลยปะเอาไปบอกแอดมินก่อนนะสนอกหาเทียเพิ่นเอาไปฝากแอฟซีหาเทียมัน หาเทียมันหนีจากเลขดังให้เจ้าเนาะ
ค่ะ
เออหาเทียมันหนีจากเลขดังให้เจ้าหาเทียมันมาแม่นตัวนี้เพราะว่าว่าเงินเราก็ได้สามตัวตรงๆนะ
ค่ะ
อืมเราก็ฝัน เราว่าฝันบ่หลายเด้ฝันหน่อยๆไม่เขียนใส่มือเราก็หมู่เมียเลยพะนะ
อืมค่ะปู่
งวดนี้ก็มาอีกแล้วหลวงพ่อว่าซั่นก็เราเลยมาบอกสู่ฟังนะ
จ้า
ล่ะอาเทียมันแม่นเนาะ
ค่ะ
เขาก็เอาไว้ลองเบิ่งนี่ก็ได้กันบ่นั่นก็บางหนึ่งหันมันก็ มาตรงๆของเราอยู่บัดนี้ฮะเทียมันแม่นอีกเนาะ
ค่ะปู่
โอ้เม็ดเดียวนึงดอกเฮาตัวตัวนั้นเฮาก็ยับแต้มไว้คือดอกกัน แล้วว่าฮะเทียชักหนามันเป็นเจ็ดว่าซั่น
ค่ะ
อืม เอาก็สิมีตัวนี้ล่ะมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้ก็เลย
ค่ะปู่
เออน่าจะมันเป็นเลขโชคเลขหมันน่าจะเลขมีรางวัลเนาะ
ค่ะ
อาจจะมันมาคือวังหวดวังหนึ่งอันอีกเราก็ยังสิได้อยู่ยังเรายังมาบอกสู่ปู่ฟังอีกอยู่โอ้ยจะใครมาบอกหลวงพ่อสั้นนะ
ค่ะค่ะ
เอาอาจจะมันแม่นหวดนี้อีกเนาะ
ค่ะปู่
เอาให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี มินสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะ
เอาโชคโชคมันมันนี่ปังวันที่หนึ่งก็เลยให้มันแม่นเลขมีรางวัลตัวนี้ละเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อืมเอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ เอาพี่น้องมาแบบใหม่ดิพี่น้องมาแบบใหม่นะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้พี่น้องมีมาใหม่ ฮารุฮาราบ่พี่น้องฮารุฮาราบ่แบบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องคะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะแนวทางที่ครูบา เพิ่นมาเว้าสู่ปู่วัดป่าอุดรฟังงวดที่ผ่านมานี่ครูบาองค์นี้นะคะเพิ่นฝันว่า อ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้ชาย ผู้เฒ่ามาผู้ชายมาเขียนใส่ฝ่ามือให้คือห้าหกสาม ห้าหกสามเขียนตัวเดียวตัวแดงพร้อมนะคะบัดนี้ครูบาท่านนี้เพิ่นก็เลยลืมมือเพิ่นก็เลยบ่ได้เขียนเอาเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อเพิ่นเสียดายว่าซั่นพี่น้องงวดนี้ผู้เฒ่าผู้เก่าเพิ่นมาเขียนให้เราเด้อพี่น้องเด้อเขียนใส่ฝ่ามือคือเก่าเดฝ่ามือให้เบิ่งพร้อมนะคะ พี่น้องคะหกห้าศูนย์โตแดงเลยพี่น้องหกห้าศูนย์อันนี้คือโตที่เพิ่นเขียนให้นะคะ พี่น้องคะแต่ว่านี่ครูบาเรากันไว้ซื้อดอกเรากันหลักร้อยไว้คือเจ็ดห้าศูนย์นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ อ่าให้โซ่บ่พี่น้องให้โซ่บ่ <laughs> พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่าจากปู่วัดป่าอุดรมื้อนี้ที่ปู่นำมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ไอ้ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้เบิ่งช้าไปนิดนึงอันมื้อนี้แอดไปธุระตัวพี่น้องบัตรประชาชนเบิดอายุก็เลยไปถ่ายบัตรถ่ายบัตรไปถ่ายบัตรใหม่แล้วหลังจากถ่ายบัตรแล้วปุ๊บมาจ่ายค่าโทรศัพท์บัดนี้พี่น้องจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วก็มาบ้านมากินข้าวจักค่ำสองค่ำก็เลยมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะก็เลยช้าไปนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆนะคะสำหรับการลงคลิปช้าไปนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าว่ากันนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ที่ปู่วัดป่าอุดรนำมาเว้าสู่ฟังจึงใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องค่ะทั้งเบิดทั้งมวลนะคะแนวทางที่ปู่นำมาบอกให้ฟังกับมีเพียงส่ำนี้นะคะสำหรับแรงนี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ